นี่จ้าหน้าตาอาหารเฮามื้อนี้ตำบักฮุงจ้า กับตำบักฮุงกับข้าวปุ้น ทอดปลาจ้า สวัสดีจ้าพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วมื้อนี้นางกับพาพี่น้องมากินตำบักฮุงจ้าตำบักฮุงใส่ข้าวปุ้นพันข้าวปุ้นเฮานี่จ้าข้าวปุ้นที่นางลวกเมื่อวานนี่ที่นางว่านางลวกไว้แล้วนางลืมน่ะจ้ะเละเลยจ้า แนวกินเฮากับแกล้มเฮาก็มีอันปลาแห้งนี่ล่ะจ้ะ นางเขาอันอุ่นใส่ไมโครเวฟจ้ะแล้วก็มีไข่สองหน่วยบ่ทันได้ปอกห้ามบ่กิน เอามาไว้แก้เผ็ดจ้ะ เพราะว่าอันถ้าข้าวปุ้นก็สิอิ่มอยู่นะจ้ะนางว่าก็เลยนี่จ้ะถั่วงอก ถั่วงอกเฮ็ดอันสดๆใหม่ๆนี่นี่จ้ะ เอาออกมาจากห้องน้ำล้างแล้วล่ะจ้ะ ปลูกหลายจ้ะเดี๋ยวสิได้โทรถามหมู่อยู่เพิ่นสิมาเฮ็ดงานมื้อใดสิได้ บอกเพิ่นแวะเข้ามาเอาจ้ะ งวดก่อนเพิ่นบ่ได้แวะเข้ามาเอานางก็กินเบิด วันนี้นางเฮ็ดหลายจ้ะ นี่จ้ะมึงดูล่ะเป็นตาสะออนคือหยังน่ะ อันนี้อันนางอันแช่ถั่วหลายเกินจ้ะมันเหลือถาดนางก็เลยได้เอาใส่อันห่อใส่ผ้าอีกห่อใส่กระดาษทิชชู่อีกอันหนึ่งจ้ะ ข้าวปุ้นน่ะมันเละแล้วจ้ะ ซดเอาจ้ะ ถั่วงอกเฮา กุญแจไว้กันหน่อย ผักกับเฮาก็มีผักชีแล้วก็ผักอันนี่จ้ะ ผักตลาด ผักไทยเฮาบ่มีจ้ะ คือนางว่าบ่ได้ไปร้านคนดำ มื้อก่อนมันบ่กรอบบ่คือจ้ะ บัดนาวเขาเตาไมโครเวฟกรอบแล้วจ้ะ เบิ่งบักพริกมันจ้ะสีเป็นตาย้านบ่ คำเดียวรู้เรื่องเลย ไปธุระมาอย่างกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็มาแต่เฮ็ดงานละ นางถามว่าเราถามนางว่าสิกินข้าวก่อนบ่ค่อยออกไป นางก็เลยว่าบ่กินดอกกลับมาค่อยสิกินว่าซั่น ว่ามันสิไปมื้อเดียวจ้ะไปโดน โดนอีหลี ผักชี ชีลาว เผ็ดขนาดเลยจ้ะ เผ็ดขนาดค่ะ มาเด้อค่ะ ไผอยากส่วง ไผอยากส่วงมาเลยค่ะ ส่วงแท้แน่นอน มาจ้ะ เผ็ดหลาย บักฮุ่งเบิดแล้วจ้ะ เบิดบักฮุ่งตำแล้วก็จะได้ตำบักแตงตำข้าวปุ้นแล้วจ้ะ บัดนี้เนี่ย ไปค้นบักฮุ่ง แล้วเห็นบักเขือติดอยู่หน่วยหนึ่งจ้ะ ว่ามันเบิดแล้ว ยังเหลืออยู่หน่วยหนึ่ง มื้ออื่นยังสิได้หยังสู่พี่น้องกินจ้ะ น่ากินหลายแต่บ่จักสิความสิเฮ็ด ปากนางบวมคักเนาะค่ะมื้อนี้ กรอบกรอบจ้ะใหม่ๆ นะ เผ็ดเนาะ เผ็ด บ่ได้กินเผ็ดๆ สิโดนแล้วเด้ แต่อยู่ข้างนอกพุ้น ตำบักฮุ่งนะ เผ็ด กรอบแล้วจ้ะ บัดนี้ปลา เมื่อก่อนมันเหนียว มื้อนี้กรอบดีปานหยัง เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ชาวยูทูบเฮา ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อจ้า เผ็ดขนาดนี้จ้ะ นี่แหละมันบ่ค่อยส่วง เผ็ดส่ำกินสปาเกตตีมื้อนั้นเลยจ้ะ เผ็ดหลายจ้ะ โอ้ยเผ็ดแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นางก็มีหยังหลายพาพี่น้องกินตำบักฮุงนะจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนางเอกพี่รักให้เก่าเด้อจ้า สวัสดีจ้า